ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ ด้วยส้มตำหอยแครงจากพี่กี้คนสวยนะคะ บอกว่าพี่ๆอุตส่าห์โทรมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ วันนี้มีพิเศษให้นะคะ ให้หมูยอ แล้วก็อะไรนะคะพี่กี้เขาเรียกอะไรนี่ข้าวโพด มีอะไรนะคะ ถั่วอะไรคะพี่ไม่ใช่สิ เม็ดกระถินเนาะค่ะแล้วก็ค่ะ
เม็ดกระถิน
หอยแครงนะคะเนี่ยหอยแครงครึ่งกิโลนะคะ ไม่กักเลยนะคะครกนี้อยู่ในราคาครึ่งกิโลจริงๆนะคะ150 บาท ว้าว ฟังเสียงนะคะ ฟังเสียงสุดยอดเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ น้ำลายไหลลงครกนี่จะว่ายังไงเนาะลูกค้า ไม่ต้องชิมเลยนะคะ ฝีมือครูกุ๊กขอบอกว่าแซ่บเวอร์จริงๆนะคะดูนะคะ จะให้ดูว่าหนึ่งถาดเป็นไงบ้าง150 บาท คุ้มไหมเอ่ยวันนี้นะคะ หอยแครงเน้นๆ หอยแครงล้วนๆนะคะให้หมูยอไปกินด้วย แทนผักนะคะหอยแครงนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ จับตาชั่งขึ้นมาชั่งได้เลย <laughs> มันเกินไปดิ150 บาท เกินไปไหมคะเนี่ยพี่กี้ดูค่ะ
ราคามิตรภาพ
ว้าวค่ะ ราคามิตรภาพนะคะ ถิ่นเดิมนะคะเพื่อนร่วมงานเดิมพี่สาวคนเดิมนะคะ
ถิ่นเดิมนะคะ
ที่ขอบคุณคณะครูโรงเรียนกุดค้าวเทพพิทยานะคะ ที่มาอุดหนุนตั้งแต่เช้าเลย พี่กี้ดู 150 บาทนะคะ คุ้มที่สุดเลยน่าทานไหมคะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ